หาเน็ต หาเน็ตนั่งหาเน็ตตรงนี้เน็ตดีสุดแล้ว
ไม่ต้องแย่งกับใคร
ใช่ ดีสุดแล้ว
และก็ จะนำชัยชนะมาฝาก
เหี้ยเหนื่อยว่ะ
ต่อไปนะครับพี่น้อง พบกับ
เหี้ย
ลิเกคนหล่อคนสวยประจำทีมงาน พระเอกหลงในยุคท่าเรือ กราบขอประจำให้กับพี่น้อง
เอ้ย
ด้านหน้าเวที
ทำเพื่ออะไรวะ
ที่ทีมงานของรามเพชร แสดงใน
ของขวัญจ้าขอบคุณจ้า
แสดงอยู่ที่โรงเรียนวัดเกต เป็นคน
บาส
เวลาจะเป็นไปเป็นไปเป็นไรครับที่แกทุกท่านเวลา
บาส
พี่น้องด้านนอก
บาส
สามารถจอง
เป็นไร
ตัวขึ้นสู่ ด้านในครับ
เป็น
เข้าห้องน้ำโวยวาย
รายได้
เออ อ๋อผมเอาไปปล่อยเองฮะ
ภาพนะครับ
อ่า
ใครทำอะไรวะบอกเฮ้ยอะไรวะ
หยุด
เอาจริงเอาตุ๊กแกเหรอ
พอแล้วคุณคุณเล็ก ติดตามด้วย น้องพลอยพรทิพย์
เฮีย พวกเขาอ้ามเจอตุ๊กแกล่อเขาแล้ว <laughs> ไปแล้วครับ ไป ไปดิไปเดี๋ยวจัดการให้
ของเข้านี้ดีกว่า
ไหนไหนห้องไหน
ไม่เอาไม่เอาไม่อย่าไปยุ่งกับมันที่ปล่อยมัน
เอามันออกมาเลย
มึงบ้าไง
มึงเจอกู มาเนี่ย
ยังไม่เห็นตัวเลย
ไหน
กูก็เข้าห้องเนี้ยเมื่อกี้
พี่มันเอ้ยมันทะลุฝ้าไปแล้วมึง
ไอ้เหี้ยเพดานรูมันเต็มเลยมันจะลงมารูไหนมึงจะไปรู้เหรอมันไม่ได้มีตัวเดียวไอ้เดว กูยังไม่ได้ขี้เลย
เป็นไรปวดขี้เหรอแต่ขี้ไม่ได้ ตุ๊กแก ไปไหนเล่า เอาเถอะมันไม่ออกมาหรอก เอ็งทำไรโดรบิด สงสารครับคนปวดขี้แต่ขี้ไม่ได้ ปวดขี้แต่ขี้ไม่ได้ ไอ้แล้ว
พี่เต๋ามาแล้วพี่เต๋าไปไหนล่ะ
แล้วฝ้ามีรูทุกฝ้าอะไรก็ไม่รู้มันอยู่ไหน
แล้วมันมีทุกรูอ่ะห้องน้ำอ่ะ
เอาไปไปขี้เดี๋ยวรออยู่หน้าห้อง
ไม่เอามันลงมามึงก็ทำอะไรมึงก็ช่วยกูไม่ได้
แต่ห้องน้ำเหรอ
อันน่ะ
ในห้องน้ำแล้วมันเดินทะลุกันหมดอ่ะ ไอ้ที่โอ้โหโวยวายตกใจเลย
ห้องไหนมีคนมันจะไม่ไป
พี่เต๋าบอกเดี๋ยวจัดการให้วิ่งตูนแนบทุกคนแล้ว
แปะ
ตัวเสียงแบบ อย่างนี้ไอ้ที่ถ้าเกิดมันร่วงมาแล้วกูจะทำไงกูตายกูตายตรงนั้นน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยขอเอาเข้าห้องพระครูไม่ได้เหรอวะ
ห้องห้อง
เนี่ยห้องธุรการเนี่ย
ห้องครูเข้าไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ห้องครูเขาให้ครูเข้าเด็กไม่ลิเกเข้า มีคนอยู่เปล่า
พี่ครับ
อ๋อ พนักงานห้องธุรการก็ออกไปเข้าข้างนอกเหมือนกัน
ยังร้องยังดังอ่ะ
มันไปแล้วพี่
ไม่เอาอะ
อ่ะนะเชื่อผมดิ นี่แกมีอะไรแกร้องเรียกผมเลยเดี๋ยวผมไปช่วย
มึงขังกู
<laughs>
ไม่เอาหรอกเล่นอย่างอื่นเล่นได้แต่เล่นตุ๊กแกกูไม่เล่นกูไม่เอากูกลัว
ผมก็ไม่ใครจะไปเล่นตุ๊กแกแล้วมันน่ากลัวไปเถอะ
มึงเอาบาปกรรมพ่อมึงยาวมาเล่นไอเดียว
ไม่กลัวซะแล้วอ่ะ นี่บอกว่าที่มันร้อนนะรถเครื่องปั่นมันจอดนี่เนี่ย เนี่ย
ตรงนี้ก็เหม็น
เนี่ยแล้วเปิดนะเขาเปิดออกมาเนี่ยนะลมมันมามันก็ ตีเข้านี่หมดเลย
อายกว่านั้นเบล
อายเรื่องอะไรล่ะ
แล้วคนดูเข้าอยู่ด้วยเมื่อกี้ที่กูแหกปาก กูร้องลั่นเลยอ่ะ
เฮียคุณ
แล้วน้ำกูยังอ่ะ ยังไม่ทันจะขี้เลย
แล้วคนดูนะตามตลอดเลย
วันนี้ขอบคุณ
เขารู้แล้วล่ะ
กำลังจะถอดกางเกงนั่งเลยอะแม่ง มันล็อก ใครแกล้งกู
เห็นว่าเป็นตัวตุ๊กแกเลยเหรอ
ก็มันวิ่งผ่านไป
หนู
หนูเหี้ยอะไรวิ่งกับกำแพง
เอ้า หนูบางทีหนูมันอยู่บนฝ้า ไปดูไป
ไม่เอา
โอ้ น้องนะ นี่ทุกสิ่งทุกอย่างยังไม่ทันเกิดขึ้นเลยก็เป็นอะไรลูกมากขนาดนั้น เจ้าอยากได้ใช่ไหม
เย้ย
เราจะทำตามแผนที่เดียวไว้
มาคนเดียวก็หวาดเหมือนกันว่ะ
เจ้าจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างของคุณและรู้ไหมแผนการเป็นเช่นไร เกียร์หรูมาดี
ครับ
เฮ้ย อ้าว
เรียกกู ไม่ต้องเรียกหรอก แค่ให้เข้าห้องน้ำธุรกรรมก็พอแล้วธุรการเหรอธุรกรรมธุรการวะ ไปเออ
การไหมให้เขาเปิดได้ไหม
เขาไม่อยู่
ห้องธุรการเนี่ย
เขาไม่อยู่
มึงคิดว่ามันทรมานไหมอะ
เอ้า แล้วผมเอามือไปอุดตูดแกไง ไปเถอะ เฮ้ยแต่ว่า มันไม่มีว่ะ ไปได้ห้องธุรการ
ไม่เอาไอ้เหี้ยมึงรู้ว่ามันมีอะไรอยู่ในนั้นมึงจะให้กูเข้าไปตายมึงบ้าเปล่า
แล้วพี่จะมายืนอั้นขี้มันใช่ปะล่ะ อ่าห้องธุรการไปลองเรียกดูไป
พี่ครับ มีใครอยู่ไหมครับเปิดให้ลิเกขี้หน่อยได้ไหม พี่ครับ
มีอยู่อะ
กูว่าเขาน่าจะไปเข้าห้องน้ำอ่ะเพราะประตู
ครูครูต้องมีจิตสำนึกครูต้องรักษาธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนี่ไง ครูต้องรักษาธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแล้วแกจะให้เขาเอาตุ๊กแกออกจากห้องน้ำอ่ะ
กูไม่ได้ครูที่กูจะรักษาธรรมชาติ
แกจะไปทำลายธรรมชาติเขาได้ยังไง
กูไม่ได้ทำลาย
นี่ครับ
ระวังนะหนูมันมีตุ๊กแกนะลูก
จริงอ่ะ
จริง
เนี่ยแล้วไปบอกให้คนอื่นเขาอั้นขี้อั้นเยี่ยวด้วยเนี่ย ไม่มีหรอกมันเป็นหนู
หนูเหี้ยอะไรวิ่งบนฟ้าไม่มีอ่ะ
หนู หนูหนูอยู่บนฟ้า
ไอ้สัตว์แล้วตัวยังใหญ่กูเห็นนะไอ้เบล เออเถอะกูไม่เห็นกูว่าไม่อย่างแล้วมันมันมีกี่รูไปนานไอ้เหี้ยกูไม่ได้อ่ะ
งงไง
มึงขับรถไปอีกได้ปะวะ รถออกโอ้โหแล้วรถออกไม่ได้ด้วย
งอแงว่ะ เออ
เดียวเหรอวะห้องน้ำเนี่ย
มันมีหลายที่โอ้ยมันไม่ได้มันไม่ใช่วัดมันเป็นโรงเรียน ก็น่าจะที่เดียวนี่แหละ นี่แล้วห้องธุรการครูไปดูลิเกแล้ว
ประกาศได้ไหม
เขาเปิดห้องน้ำไปลิเกขี้เลย
แล้วก็บอกด้วยหรือเปล่า
ไม่เต็มหรอกเอาไปตรงๆเลยว่าผมปวดขี้ครับแต่ผมกลัวตุ๊กแก
เนี่ยรู้สึก ไม่ชอบเลย
ไปแอบก่อนครับจน โอ้ย
มองให้
เน็ตแดงเถือกเลยเว้ย
ตอนนี้ไม่รู้ว่าเราเป็นหรือเป็น แม่ก่อนว่าแม่นี้เป็นคนเดียวเป็นคือศรีสุดา อยู่กันมาตั้งนานศรีสุดาเนี่ยไม่ท้องสักที จนมาวันนี้ที่เรื่องนั้นเสร็จ นำน้องสาวมาถวายฝากตัว เราเลยแต่งตั้งที่เป็นพ่อเหนือสีฝ่ายซ้ายแม่กับศรีสุดา พอศรีสุดาตั้งท้อง ศรีสุดาก็มาท้องตามไปอีก เราไม่เคยรู้เลยว่าข้าพเจ้าเป็นดี จะต้องเป็นทางที่ใจต่อใจไม่รู้ว่าจะต้องดีใจหรือว่าเสียใจดี
ภารกิจ ทางนี้ถ้าถ้าเพื่อนๆกลับบ้านแล้ว
ขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านรางวัลก็น่าดูดีนะครับ
พ่อแม่แล้ว ให้ตามมาเข้าเมืองหลวง นอกจากเพื่อนๆแล้ว
ก็เป็น รางวัลของเรานะครับ
มีเพื่อนอีกสามคนที่ขาดไม่ได้
กราบขอบคุณนะครับ สำหรับน้องที่นะครับมาเป็นกำลังใจนะครับ
ขาดไม่ได้ คือพยา ยอดที่ตัวยอดเดี๋ยวเราเนี่ย
หรือครับสำหรับน้องด้านนอกนะครับที่มีส่วนร่วมทำการแสดงที่งานนะครับ
ไปตามของดาบ ยอด
โดยผมกราบขอบคุณมากนะครับรายได้ เพื่อสนับสนุนการศึกษา ของโรงเรียนวัดเกตนะครับพี่น้อง
ลามาสลามโน
โดยทางนอกเขตและในเลยครับ
ชาเชเอ
โดยเราจะอยู่กันเยอะนะครับพี่น้อง
เคเอ
ร่วมกิจกรรมนะครับทีมงานของเรา
ลงโล
จะมาทำการแสดงเราลงดีและพี่น้อง
อันนี้อ่ะ
ที่เราที่นะครับพี่น้องตามที่
ไม่เป็นไรครับ เห็นกินได้ก็ดีใจแล้ว
เรา
เออโก เออโกตุ๊กแกโกตุ๊กแกเหมือนกัน
ขอบคุณครับทางทุกนะครับที่
ของปลอมกลัวป่ะ
มอบให้กับ
อุ้ยใช่ผมพูดยังไง
ใจกับน้อง ชาว
ไอ้สัตว์ไม่ต้องพูดเลยยาวพ่นปวด
ไผ่ฝางนะครับอำเภอเมือง
โลหอบ
จังหวัดสุพรรณนะครับมาสุขนะครับพี่
พี่เบลค่ะพี่เบลค่ะ
ขำอะไรจะไปช่วยเขาเขาก็ไม่ยอมให้ไปช่วย
น้อง ขอบคุณด้วยนะครับ ที่ยังไม่รู้ดีใจเรื่องไหน
จะตุ๊กแกออกให้ก็ไม่เอา
ไม่รู้ว่าจะเกิดว่าการของมันจะเป็นยังไง
กรี๊ดอะ
มาแล้วครับสำหรับสีป่า รับไปเห็นสีฝ่ายซ้าย มาถึงก็ร้องห่มร้องไห้ไปฟังที่จะเป็นฝ่ายนี้ เรื่อง ไม่เป็นไรหรอกเนี่ย
หลายตับเลยเนี่ย
อะไรก็ได้แล้วแต่ หาเราอยู่แล้วเข้าเหลี่ยมเราหมด หลวงพ่อดื่มเหล้าดื่มบุหรี่ป่ะเนี่ย
ว่ายังไง
ดื่มดื่มเหล้าดื่มอะไรเปล่า ได้มันอยู่ในตับเราอยู่แล้ว
เออ ไม่เป็นไร
เอ๊ะถ้าไม่กินเหล้าสูบบุหรี่แล้วจะเป็นไง
ที่ลงลงเขาด้วย
โอ้ย ป่านนี้นะ
อ๋อ พี่ฟังอยู่
เงินที่เสียค่าเหล้าค่าบุหรี่ไปอ่ะ อ้อเปอร์เช่ได้คัน กินเหล้าป่ะไม่กินสูบบุหรี่ป่ะไม่สูบ ไหนเปอร์เช่มึงอ่ะ
เออ แสดงว่าต้องเป็นเรื่องใหญ่
ถ้าผมกลับไปกินเหล้าสูบบุหรี่ถือซะว่า ไม่ไหวแล้วกัน
ไม่รู้ใช่ไหม ว่ายังไงนะ
แม่คนนั้นเป็นไงแม่คนนั้นน่ารักไหม
อ้าว
แม่คนนั้นน่ารักไหม
ทีนี้กา ไม่จะเล่าหรือไม่เล่ายังไงกันแน่เนี่ยอารมณ์เสียถีบไปนู่นเลย
น่ารัก มันให้รางวัลมัน เออมันเข้าเรียนเราอยู่แล้ว คนนก
เอ้ยยังเหมือนของจริงว่ะ
ของปลอม
นี่ต้องประคองลมหายใจด้วย
ไอ้จัดเครียดเนี่ยเดินหามุกอยู่เนี่ย
ว่ายังไง
จะเดินหามุกเออกำลังลมเย็นๆไปเจอลิเกปวดขี้กลัวตุ๊กแกอีก
ที่เรื่องอะไรที่กาเล่าให้พี่รู้เรื่องมา พี่ตั้งใจฟังอยู่
เหนื่อยใจเลย
ไปเจอตุ๊กแกมา
ถอดกางเกงแล้วอ่ะกำลังจะนั่ง
บอกว่าหนู หนูพี่บาส
โอ้ยเหี้ยอะไรวิ่งลงมาจากเพดาน
นั่นแน่หนู
มันคงตกใจเสียงกูด้วยอ่ะโอ้โหมึงยืน
ใคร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 ร้อง
ห้าหมื่นแล้วเหรอ
เห็นพุ่มไม้
เบสเบสลูกน้องเบสไปปิดผ้าห้าหมื่นเนี่ย
ใครอ่ะ
โอ้โห มีเรื่องอะไรอีก
ไอ้หนู
ป้าใช่ไหมล่ะ ไม่ต้องรีบพูดนะพูดช้า
เจ้าเห็นใครผู้หญิงหรือผู้ชายนั่งตรงนั้น
ไปไปอยู่กับแม่ก่อนเดี๋ยวป้าแต่งหน้าให้แป๊บนึง
ไม่ทันแล้ว
ไปแต่งหน้าก่อน
กำลังจะบอกว่าอย่าข้ามมันเดินข้ามกูไปเรียบร้อยแล้ว
อาจารย์สวัสดีครับ
ไม่เป็นไรลูก
มึงจำมึงจำไอ้ตีได้ป่ะ มึงจำไอ้ตีได้ป่ะ
พี่
ไอ้ตีอ่ะ
เจ้าเป็นไม้นะ
ไอ้ตีเราอะ
อ่า
ไอ้ตีที่มันเล่นลิเกก่อนอะ
พี่อยู่นี้นะ
อ่า
เออ
ไอ้ตีปิด
เออ
ไอ้ตีเนี่ยรวยของจริง
เนี่ยใจมันอะ
พี่จะรู้ว่ามันเป็นใคร
รู้แบบสุดยอดเอ้ยอะไรวะเอาเรื่องไอ้น้อง
พูดแบบนี้กัน ไม่ใช่ว่าอย่างนี้ได้ความจริง
ตีเหี้ยอะไร
ก็พูดจริงดังวาจา
แกล้งโทรไปปิดเขาได้ปะเอ้ยกูขอสักสามหมื่นเลยวะ
โอ้มันจะได้คลิป
คอยว่า สีตาเจ้า เราไปดู
ไอ้เหี้ยพวกพวก
ตัวเรา
โทรมาบอกขอซื้อชุดกรรมการบอกก็บอกไปแล้วว่าไม่ขายไม่ขาย วันนี้ของส่งมาครบแล้ว
อยู่ตรงไหน ไม่ใช่
จะขอซื้อของก็บอกไม่ขายไม่ขายยังไงก็ไม่ขาย
ขอบคุณครับ
ว่า
รอพี่จบด้วยกับพี่
มันจะพาให้เราแบบ เรารู้สึกเซ็งอ่ะ
ขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลด้านหน้าเวทีครับ
บางทีเราซื้อใครมาอย่างเงี้ยเอาโอเคเราซื้อมาในราคาทุนหรืออะไรแต่เขาอ่ะ
โอ้โหอยากจะวิ่งลากเงินรางวัลไม่ได้จริง
จองเยอะกว่าเรา แต่เขาจองมาแล้วขาย แล้วทำไมเขายังเนื่อยแต่ว่าทำไมเขาถึงไม่ยอมเก็บไว้เขาบอกว่าเขาช็อตเขาร้อนเงินนู่นนี่นั่น
ๆเวทีเราขายรางวัลมาละเอียดที่ตรงไหนครับเชิญ
แต่พอราคาขึ้นเขาจะมาขอซื้อเราคืนทำไมตรงนั้นไม่ขาย บอกว่ามันก็เลยเกิดอาการเซ็งแบบทำไมวะกูต้องเจออะไรแบบนี้วะอะไรเงี้ย
พี่ ครับ
ต้องเจออะไรแบบนี้ไอ้เหี้ย
เขาเรียกเขาเรียกเอาเปรียบ
เหตุการณ์ในท้องเรื่องจะเป็นไปอย่างไร
ไม่ได้เนี่ยจริง ไปเอานี่มา
จากนี้พบกับ คุณลุงโรจน์ลูกท่าเรือ
ก็สวยรูปหล่อชอบ เห็นแล้วชอบเลยเอามาตั้งที่บ้าน
หลานชายของคุณจาตรีน้อยลูกท่าเรือ
จริงแล้วรูปหล่อไม่ได้มีแค่หลวงพ่อกลวยนะ
เป็นลุงของนางเอกเนตาตรี
ไอ้เบลก็มี รูปหล่อ
กราบรับใช้กับทุกท่านอยู่ด้านหน้าเวที และติดตามไปด้วย
ไม่ได้แหกกระแจงอะไรเลยเนี่ย
พระเอกที่ชอบตกเป็นข่าว พระเอกน้องเล็กเพชรดารา จากบ้านบัวหลวงพร้อมด้วยพระเอกที่น่าติดตามพระเอกน้องตัวหรือว่าน้องลูกรู้โนไทย
ได้เรียบร้อยแล้ว
ไอ้หนุ่มคนโต้น้องโดนัท
ฝังอะไรอ่ะ
หรือว่า
ฝังอะไร
มงกุฎน้อย
พลอย
และหนุ่มหน้าจิ้มลิ้ม
ไม่มีไงที่บ้านไม่มีรูปหล่อมีแต่รูป
น้องปังกีเอกราช
เลยเอามาสวยดิ
เชื่อมา
ติดตามมาด้วย
สวยมากสวย
น้องโนเกียและน้องปูเปิ้ล น้องปิ๊กซี
แพงไหม
และก็น้องนัท
สามพันแปด สามพันแปด
ของแท้ปะ
แพ้เด็ก แล้วก็มีองค์เล็กบูชา อันนี้เป็นองค์แบบตั้งหน้ารถแต่ไม่เอาแล้วก็เอาองค์นี้มาองค์เล็ก อันนี้สวย องค์นี้สวยสวยเลย น่าเอาขึ้นคอมาก
รูปหล่อองค์ลอย
สามร้อย